สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระเกตุจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เร้นลับลี้ลับ แล้วก็ จิตวิญญาณภายในของตัวคุณ อารมณ์ความรู้สึกภายในของคุณ แล้วก็ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้ คุณจะ มีอารมณ์อ่อนไหวกับบุตรบริวารลูกหลาน หรือบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาซึ่งโอกาสโชคลาภจะ มาหาคุณ เหมือนจะแบบเด็กให้โชคค่ะในช่วงนี้ หรือ มีเกณฑ์จะได้ในเรื่องของโอกาสของลาภผลเงินทองจะ ได้ โชคฟุกๆอะไรแบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนอีก ดาวพระเกตุจะส่งผลอะไรกับคุณอีก ชาวลัคนาราศีมีน ไพ่ใบแรก Six of Cups สี่เหรียญ เด็กถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย หกเหรียญ สามเหรียญ แล้วก็เก้าถ้วย ราชินีถือเหรียญ สองถ้วย แล้วก็ว้าว ราชาถือเหรียญ การเงินดีมากๆ การเงินการทองดีมากๆ เผลอๆได้รับเรื่องของความรักเข้ามาด้วย หรือเป็นช่วงที่ความรักจะวิ่งชนนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ขยายนะคะ พระอินทร์ ราชาถือเหรียญว้าว ราชาถือเหรียญขึ้นในปัจจุบันของคุณถึง2ใบไม่ธรรมดานะคะ นักกลยุทธ์ขึ้นมา แล้วก็ บรรเจิด ชัยชนะ ฝันกลางวัน จากหน้าไพ่หมอหนิงเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การเงินจะค่อยๆฟื้นตัว แต่ดูคุณจะเป็นนักวางแผนหรือไม่ก็ เหมือนคุณจะมีอำนาจการตัดสินใจมากขึ้น คุณดูนิ่งขึ้น แล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้น เหมือนคุณจะ นักกลยุทธ์อะค่ะ การวางแผนการจัดการ การลงมือทำบางสิ่งบางอย่างของคุณ มันมีเรื่องของจังหวะเวลาที่ดี และตัวคุณก็มีความรู้ความสามารถด้วย ดูคุณอารมณ์นิ่งขึ้น มีเครดิตในเรื่องของการลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ได้คู่ค้าคู่มิตรดีคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเข้ามาในช่วงนี้ หรือไม่ก็บางท่านอาจจะได้รับการเซ็นสัญญาหรือ ไม่ว่าคุณจะต่อรองอะไรในช่วงนี้คำพูดของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จ คุณยืนหยัดได้ คุณมีโอกาสบางอย่างเข้ามา แล้วก็บางท่านถ้ารองานจังหวะงานของคุณดีในช่วงนี้มีเกณฑ์จะถูกเรียกตัว การงานดูมี passion มากๆ แล้วก็ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าอีกไม่นาน 1 ปีต่อจากนี้ความสำเร็จจะมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะก้าวเข้าสู่โอกาสของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีอำนาจการปกครองอาจจะหมายถึงตำแหน่งหน้าที่ของคุณมันจะสูงขึ้น แล้วก็อย่าคาดหวังบางอย่าง แต่คุณจงลงมือทำอะไรที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ อย่าไปกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นขอให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วคุณจะได้รับคำตอบใน เรื่องของอนาคตต่อไปค่ะ ก็เป็นเรื่องของความสงบร่มเย็นชีวิตที่จะราบรื่นต่อจากนี้ แต่ก่อนหน้านี้คุณก็เจอกับบททดสอบที่มันหินมากๆเหมือนกัน ก็คุณเป็นคนใจดีเนาะพื้นฐานของคุณ คุณเป็นคนใจดีอยู่กับคนอื่น เหมือนปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่ friendly ในความที่คุณเป็นคน friendly เนาะแล้วก็คนอื่นมองคุณว่าภาพลักษณ์ของคุณเป็นคนที่มีเงิน ฐานะดีร่ำรวย บางครั้งการที่คุณเป็นแบบนี้โปรไฟล์แบบนี้ก็ทำให้คนอื่นแบบเข้ามาหวังผลประโยชน์เอารัดเอาเปรียบ แล้วคุณก็ไม่ค่อยจะปฏิเสธสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณยิ่งทำเหมือนคุณยิ่งให้คุณก็ยิ่งได้นะ เพราะไพ่มันขึ้นคำว่ายิ่งให้คุณก็ยิ่งได้โอกาส เหมือนคุณ support ผู้อื่นหรือช่วยเหลือคนอื่น คุณก็ได้รับการ support กลับมา อาจจะไม่ใช่คนคนนั้น อาจจะเป็น ในเรื่องของโอกาสต่างๆ หรือความได้ ได้ความใจดีจากผู้อื่น จากคนอื่นที่ใจดีกับคุณ ก็เป็นโอกาสดีบางท่านได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นความรักที่จะเข้ามาด้วยในช่วงนี้ ก็เป็นโอกาสที่จะ ได้เก็บเงินเก็บทอง ถ้าใครไปยื่นกู้ในเรื่องของเอกสารการซื้อบ้าน มีไปซื้อทรัพย์สินเงินทองอะไรแบบนั้นเหมือนคุณจะมีเงินไปทำหรือไม่ก็ มีโอกาสที่คุณจะยื่นกู้บางอย่าง อาจจะซื้อที่ดินซื้อ บ้านซื้อรถมาแบบนั้นก็ได้มีเกณฑ์จะผ่านนะคะ แล้วก็เหมือนคุณ ใช้ชีวิตแบบมีแผนการหรือวางแผนได้ดีขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยใช้จ่ายเงินเยอะในช่วงนี้ก็ดูจะ เก็บหอมรอมริบได้ดีแล้วก็วางแผนอนาคตในเรื่องของ รากฐานความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น อาจจะแบบเก็บเงินให้มันเป็นหลักแหล่งซื้อ บ้านซื้อที่ดินซื้อทองอะไรแบบนี้เหมือนคุณจะเก็บเงินให้มันเป็น สมบัติ ไม่เป็นเงินเพราะคุณรู้ว่าคุณใช้จ่ายเยอะคุณเป็นแบบ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเห็นคนอื่นแบบตกทุกข์ได้ยากไม่ได้เนาะก็จะชอบแบ่งปันแล้วก็เป็นคนใจบุญด้วยแล้วก็ใช้เงินเก่งแต่คุณก็หาเงินเก่งเนาะก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นคุณจะยืนหยัด เหมือนคุณเป็นคนที่ถ้า โดยส่วนมากเนาะก็จะแบบ อาจจะไม่ได้ ร่ำรวยมาตั้งแต่เด็กก็ได้นะในบางท่านก็อาจจะแบบยืนหยัดด้วยตัวเองฝ่าฟันด้วยตัวเองยืนบนลำแข้งของตัวเองจนตอนนี้คุณแบบมีความมั่นคงเกิดขึ้นเนาะค่ะก็ในหลายๆท่านก็จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ให้จะบอกอะไรกับคุณอีก สัมพันธ์ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้การทำสัญญาคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคนรักก็ได้ในบางคนนะโดดเด่นมากๆ relationship เป็นคู่อาจจะเป็นคู่กัลยาณมิตรก็ได้ที่เข้ามา support พินาศขึ้นมาระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือไม่ก็ระวังฟืนระวังไฟในช่วงนี้นะคะที่จะ มันมีเรื่องของความพังเกิดขึ้นได้ หรือไม่ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังอารมณ์อาจจะใจร้อนอะไรในช่วงนี้ด้วย เก็บงำ ดูคุณจะได้มีการ มีเงินเก็บเนาะเก็บเงินหรือช่วงนี้อาจจะได้เก็บเนื้อเก็บตัวชอบอยู่บ้านเป็นเรื่องที่ดีค่ะ <laughs> จะได้มีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงเนาะอยู่บ้าน มรดกขึ้นมามีเกณฑ์ได้เงินคุณจะเก็บเงินได้คุณจะมีเงินคุณจะมีมรดกอาจจะได้มรดกก็ได้ในบางท่านอาจจะเป็น อาจจะบางท่านอยากจะมีบุตรก็อาจจะได้บุตรแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นมรดกแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะได้เงินก้อนโตเข้ามาในช่วงนี้ ตรึกตรองขึ้นมาบางท่านอาจจะมีเรื่องหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ต้องคิดหรือใครที่จะลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินหรือการงานก็ พยายามศึกษาดีๆในเรื่องของการทำสัญญาหรือการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆต้องมีข้อมูลเชิงลึกด้วยนะคะ เหมือนกับว่า ให้คุณมีสติกับการทำ บางสิ่งบางอย่าง อย่าแบบใจร้อนคิดตกลงไวอะไรแบบนั้นบูรณภาพ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็คุณจะมีทุกอย่างตามที่คุณคาดหวัง ในอนาคตข้างหน้านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้อย่างที่คุณฝันศักยภาพคุณมีศักยภาพสูงมีโอกาสเข้ามาขอให้คุณลงมือทำโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆเพราะไพ่ขึ้นมาดีมากๆการเงินของคุณกำลัง เหมือนกับการเงินดีมากๆในช่วงนี้โอกาสกำลังเข้ามาหาคุณขอให้คุณคว้าไว้โอกาสของการงานก็ดีโอกาสของ เหมือนเป็นโอกาสรายได้ใหม่ๆที่มันจะเข้ามาคุณมี passion มีกำลังใจหรือหัวคิดไอเดียของคุณตอนนี้มันกระฉูดมากๆมันเป็นเรื่องของโอกาสของการจะร่ำรวยโอกาสของการมีเงินทองกำลังเข้ามาหลากหลายด้านมากๆแล้วก็คุณเป็นคนที่หัวคิด เหมือนกับคาดเดาเหตุการณ์การวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีค่ะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดูเป็นเงินเป็นทองนะแล้วก็ได้คู่มิตรที่ดีคู่สัญญาที่ดีเข้ามา มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานหรือ อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรักก็ได้หรือ มันจะเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณการเปลี่ยนแปลงของคุณก็ได้บางท่านอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่หรือ ชีวิตใหม่ก็ได้ การเติบโต มีเกณฑ์ที่ไม่ว่าการงานของคุณจะเริ่มต้นมานานแค่ไหนมันจะเติบโตมากขึ้นหรืออาจจะเป็นบริบทใหม่ไปเลยงานใหม่ไปเลยก็ได้แต่มันจะเติบโต แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ ควบคุมกับชีวิตของคุณได้เหมือนกัปตันนะกัปตันเรือคุณจะเป็นคนที่ วางแผนได้ แล้วก็คุมกับเหมือนกับ การนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้การมีเงินทองหรือช่วงนี้คุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะ สำเร็จอะค่ะ เหมือนคุณพุ่งเป้าหมายหรือมีเป้าหมายในชีวิตแล้วตอนนี้มันกำลัง ก้าวเข้าสู่การได้เริ่มต้นเนาะแต่การเริ่มต้นของคุณมันมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นจากความพร้อมหรือใดๆก็แล้วแต่ช่วงนี้คุณดูมีความพร้อมมากๆกับบางสิ่งบางอย่างกับการได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เจ็บใจขึ้นมา ก็เหมือนคุณจะได้ หลุดออกจากปัญหาบางอย่างเรื่องของการเงินการทองหรือภาระบางอย่างบางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้ อย่าไปให้ใครหยิบยืมในเรื่องของการเงินการทองเนาะอาจจะทำให้คุณเจ็บตัวได้ อาจจะต้องเสียเงินเสียทองได้ แล้วก็บางท่านอาจจะต้องคิดมากๆในเรื่องของการจ่าย เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีภาระเข้ามา หรือไม่ก็การงานจะเยอะมากขึ้น หรือปัญหาหรืออุปสรรคหรือเรื่องที่จะต้องจัดการมันจะมีมากขึ้น หรือบางท่านอาจจะงานเยอะขึ้นในช่วงนี้ก็ ต้องรับมือดีๆนะคะเพราะว่าอย่าแบบว่าเดี๋ยวค่อยทำอะไรแบบนั้น มันจะกลายเป็นดินพอกหางหมู ถ้ามีอะไรจัดการได้ก็ให้รีบจัดการไปก่อนเนาะเพราะดูแล้วการงานของคุณจะมีมากขึ้นเยอะ แล้วก็ภาระอาจจะหมายถึงช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย มันมีคนเข้ามาขอ ในเรื่องของการขอหยิบขอยืม หรือ มาขอคำปรึกษา หาทางออกในเรื่องของการเงินก็ได้ ก็ต้องระวังในเรื่องของการให้ยืมด้วยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เงินคุณคืน ก็อย่าใจดีกับคนที่ เหมือนกับเคยเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะได้เจ็บอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้อาจจะมาหลอกมาโกงคุณได้ เพราะคำว่าล่อลวงขึ้นมา ต้องระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะไพ่ใบสุดท้าย ความสุขขึ้นมาชีวิตจะก้าวเข้าสู่ความสุขไม่ต้องคาดหวังอะไร สิ่งที่คุณไม่คาดหวังมันจะเกิด ในเรื่องของความเป็นไปได้ อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในจุดนี้ทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆ หรือ คุณจะมี sixth sense เซนส์สัมผัสที่ดี คุณจะรู้ว่า สิ่งที่คุณทำนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะคุณก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ คาดเดาสิ่งต่างๆ ได้แม่นยำได้ถูกต้อง วางแผน แล้วก็เป็นนักกลยุทธ์เนาะ วางแผนหรือ สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ดีอะค่ะ แล้วก็รู้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้แล้วมันจะไม่มีปัญหาหรือ วางรากฐานอนาคตแบบไหนที่ทำให้คุณ เจริญก้าวหน้า แล้วก็เติบโตในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่องของการเงินได้ด้วย ก็มีเกณฑ์นะคะ ถ้าใครรอโอกาสบางอย่าง ก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า ตั้งแต่วันนี้ไป เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า1 ปีต่อจากนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าไม่ว่าใครจะถามอะไรว่าชีวิตจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ1 ปีต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น Possibility การ ความเป็นไปได้ของคุณมันมีสูงมากๆ ปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ จากการที่คุณลงมือทำหรือจากการที่คุณเป็นผู้ให้มาก่อน มีโอกาสที่คุณจะ มีเงินมีทอง เอาชนะกับปัญหาผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆได้ด้วยดี แล้วก็จะมีอำนาจในการปกครอง อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ พระอินทร์ขึ้นมาเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ